29 พฤษภาคม 2567 กรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตล่าสุด 15 จังหวัดสีเหลืองเสี่ยงภัยฝนตกหนัก ส่วนพายุไต้ฝุ่นเอวิเนีย มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางมหาสมุทรแปซิฟิก โดยการคาดหมายอากาศทั่วไป ระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 30 พฤษภาคม ถึง 3 มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก สำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อนึ่งพายุดีเปรสชันริมาน บริเวณตอนใต้ของประเทศบังคลาเทศ มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไป ส่วนพายุโซนไต้ฝุ่นเอวิเนีย ด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงวันที่ 29-31 พฤษภาคม โดยพายุทั้งสองนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ทั้งนี้กรมอุตุได้พยากรณ์อากาศเปิดแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย ฝนตกหนักถึงหนักมากวันที่ 29 พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาวันนี้ ถึงเวลา 1 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ 30 พฤษภาคม โดยมีรายละเอียดดังนี้ พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักระดับ สีเหลือง ได้แก่ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด